มาพบกับ Nissan X-Trail นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ Hybrid นะครับผม ปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้พิเศษยังไงครับผม มาดูด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าของเขานะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผม เป็นแบบ D-Motion นะครับ ไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime ให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับผมตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับผม มาดูล้อครับ ล้อของเขานะครับ ได้ล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับผม สองห้าห้าทับหกห้า นะครับผมยางนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวของเขาอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับผม คันนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับผม ภายในของเขานะครับผม คันนี้นะครับผม เป็นเบาะหนังนะครับผม เบาะไฟฟ้านะครับ ได้คู่หน้าเลยนะครับผม คันนี้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผม มีระบบ cruise control นี้ด้วยนะครับผม หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอสามมิตินะครับผม อันนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะครับ มาดูด้านหลังของเขาครับ ด้านหลังของเขานะครับ กว้างนะครับ อ่าพับเบาะได้นะครับคันนี้ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับผม คันนี้นะครับ มีราวให้ด้วยนะครับ ราวด้านบนนะครับ มาดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายของเขานะครับ ไฟจะดูเป็นเอกลักษณ์ครับ ดูสวยนะครับผม เห็นว่า X-Trail นะครับผม มีจะแถบเส้นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ คันนี้เป็นขับสี่นะครับ อ่า ด้านท้ายนะครับ เป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะครับผม อ่า บอกเลยคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะครับ
Wow.
คันนี้ไมล์เท่าไหร่มาดูครับ เดี๋ยวผมพามาดูเลขไมล์นะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับผมตอนนี้ครับปุ่มระบบความปลอดภัยต่างๆของเขานะครับ ครับผมระบบไฟฟ้าปรับกระจกมองข้างให้แล้วนะครับ มาดูห้องเครื่องของเขาครับ บอกเลยว่า สวยมากๆเลยนะครับเดิมๆนะครับคันนี้ ครับมองได้สวยจริงๆครับ มอกก็ยังอยู่นะครับคันนี้นะครับผม คันนี้ราคาป้ายแดงนะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ถึงวันนี้มือสองนะครับ เราขายอยู่ที่ห้าแสนเก้าพันบาทนะครับผมผ่อนประมาณ เก้าพันกว่าบาทนะครับ
Wow.
ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม แปด ห้า หก แปด หก ครับ เซลฟิวจัดให้ครับผม